เงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะ มีในเรื่องของความโชคดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงาน เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่สาม หรือว่าเจอคนมีแฟนอยู่แล้ว ความรักรูปแหวนมาเลย
สวย
ใครที่มีคู่มีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของความรักนะ เดือนกันยายน คนที่เกิดวัน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Find Fortune Podcast ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกันค่ะวู้และวันนี้อยู่กับครีมเช่นเคยนะคะ กับพี่หมอคิร่าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องประเด็นที่แบบทุกคนต้องสงสัยเรื่องนี้แน่นอน เวลาเราดูดวงอะค่ะ ถ้าเราดูดวงเนี้ยอย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวดวงเราจะเปลี่ยนจริงหรือไม่คะพี่หมอ
พี่หมอว่าอาจจะมีบางส่วนที่จริงนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าดวงเราแบบกำลังดีๆ หรือว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วเราไปแชร์คนคนนั้นที่เป็นคนรับฟัง อาจจะเป็นฟีลแบบว่าดวงเขากำลังประสบพบเจอปัญหาอยู่ มันอาจจะเป็นพลังงานด้านลบทำให้ดึงดวงเราได้ แต่อาจจะไม่ทั้งหมด
เป็นคนปากไวแล้วเล่าไปหมดแล้วล่ะคะทำยังไงอะ
ถ้าเล่าไปหมดแล้วก็อาจจะต้องไปแก้เคล็ดโดยการทำให้ดวงของตัวเองอ่ะฟื้นขึ้นดีขึ้น
อืม
เช่นการสวดมนต์ การทำอะไรเหมือน อี พี แรกๆที่เราคุยกันไป
อ่าแบบว่าตั้งจิตอยู่กับตัวเองแบบโฟกัสกับตัวเองประมาณนี้เนาะ
อื ม ใช่สมาธิแล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเองมาก
ค่ะ ฟังคลิปพี่หมอเองค่ะ แล้วไปแชร์ให้คนอื่นดูอย่างเงี้ยถือว่าได้ไหมคะ
ๆ ได้นะ เพราะว่าเป็นภาพรวม อ
อืมโอเคงั้นทุกคนก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆกันได้นะคะ
ืม
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเปิด เจ็ด วันนะคะ ว่าของเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่หมอ
ได้เลย ขออนุญาตนะคะ ในเรื่องของการอธิษฐานการจับไพ่นะคะ กับครูบาอาจารย์ ขออนุญาตให้ทุกคนตั้งจิต ใครก็ตามที่เริ่มดูนะคะ เรามาดูดวงในเดือนกันยายนเนาะดูสิว่าเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะคะดวงของคนทั้ง
ค่ะ โอเค
เจ็ด วันเริ่มจากวัน
วันจันทร์
ไพ่สามใบแรกนะคะ ในเรื่องของงานมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กับตัวเองการที่ฟื้นฟูโฟกัสกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อาจจะเป็นงานที่มาจากคนใกล้ตัวก็ได้ งานเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือถ้าใครทำงานประจำอาจจะต้องมีการปรึกษาการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือระมัดระวังในเรื่องของคำพูด การเจรจา การเงินคนที่เกิดวันจันทร์ การเงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินนะ มีในเรื่องของความโชคดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงาน เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ แต่มันเหมือนกับว่าพอเข้ามาแล้วอะเก็บเงินไม่อยู่นะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของเงินออก หรือว่าอาจจะมีเหตุด่วน เช่นของเสียของพังของใช้ภายในบ้าน หรือว่าสิ่งจำเป็นต่างๆที่จะต้องซื้อนะคะ เห็นไหมเงินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าคนเกิดวันจันทร์โชคดีอย่างหนึ่งนะ อันนี้หมายถึงว่าโชคลาภอาจจะมีโชค
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโชคจากของกินก็ได้ อาจจะมีคนเอาของมาฝากขนมนมเนย หรือว่าเป็นการเสี่ยงโชค แต่ว่าอย่าซื้อเยอะเสี่ยงพอหอมปากหอมคอ
อืม
การเงินนะถือว่าดี แต่ว่าถ้าได้เงินแล้วอะจะต้องไปทำบุญนิดนึง เพราะว่าคนเกิดวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องความรัก ให้ระมัดระวังใครที่มีคู่อยู่แล้ว ความไม่เข้าใจหรือว่าบุคคลที่สาม ไม่ว่าจะเป็นมือที่สาม หรือว่าเพื่อนก็ได้ คนใกล้ชิดก็ได้ที่เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์มีปัญหาอย่าหูเบาเห็นไหม ความรักต้องระมัดระวังมากๆเลยพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูกันเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ต้องหนักแน่นในเรื่องของจิตใจ
อืม
สามใบในเรื่องของความรักขึ้นมาแบบไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ต้องใจแข็งไว้นะส่วนคนโสดช่วงนี้ให้โสดไปก่อนดีกว่าเพราะว่าใบนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของการเข้าไปเป็นมือที่สาม
โอ้โห
หรือว่าเจอคนมีแฟนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระวังเรื่องการโดนหักหลังสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์ระมัดระวังการปวดหลังปวดไหล่ปวดหัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้นั่งนานก็อาจจะทำให้เป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อได้แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงนะเพราะฉะนั้นจะผ่านไปได้ด้วยการขอพรก็ได้ขอพรจากองค์พญานาคราชหรือว่าที่เกี่ยวกับตระกูลพญานาคทั้งเก้าตระกูลเลยนะคะ
อื
อ่าวันจันทร์นะ
ม ก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะก็อย่าลืมไปใช้เสี่ยงดวงดูนะคะใช่ไหมเพราะว่าดวงมาปังมาก
ใช่เสี่ยงได้ วันจันทร์ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเกิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์พี่หมอให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
โอ้
มีในเรื่องความรักเท่านั้นเองนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็หนักแน่นเข้าไว้เนาะ
อืม ค่ะ
เรามาดูในเรื่องของดวง
วันอังคาร
วันอังคารนะคะมาเรื่องแรกก่อนเนาะงานอ้าวเนี่ยงานของคนเกิดวันอังคารใครที่รองานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะแล้วก็เป็นงานที่ดีในเรื่องของเงินเดือนหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวกับเซลล์ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นต่างๆมีโอกาสที่จะได้นะคะในเรื่องของการทำงานเงินมาสองใบเลยเพราะฉะนั้น
โอ้ดูดีมาก
งานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเงินเข้าแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินหรือว่าอุ้ยเงินสามใบเลยงานเนี้ยได้เงินก็จริงแต่ว่าเงินมันก็จะออกไปแบบรวดเร็วเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการดีๆช่วงเดือนกันยามันมีเงินเข้ามาปังๆรัวๆเราก็จะใช้เงินเยอะฉ่ำๆเลยเพราะฉะนั้นต้องเบรกนะเพราะว่าเราอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางก็ได้พอได้เงินแล้วอยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่คนเกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางอยู่เหมือนกันดูซิว่ามีโชคไหมโชคไม่ค่อยโดดเด่นนะก็คือเงินเนี่ยจะได้มาจากโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นในเรื่องของความฝันนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าฝันแล้วมันเห็นไม่ชัดเจนก็อาจจะต้องซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะดูซิว่าปัญหาการเงินก็ยังตามมาในเรื่องของรถหรือว่ายานพาหนะด้วย
ค่ะ อืม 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 อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเดียวนะอาจจะเป็นพวกพรบภาษีหรือว่าอย่าขับรถเร็ว
อืม
ตรวจเช็ครถยานพาหนะก่อนการเดินทางไกลอาจจะยางรั่วหรือว่าพวกหม้อน้ำแบตเตอรี่ต่างๆส่วนเรื่องความรักของคนเกิดวันอังคารก็เศร้ามาเลยอาจจะดูเหงาๆนะคนโสดดูเหมือนกับเหงาๆอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะอยากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูสิว่าควรมีไหมคนโสดต้องระมัดระวังเหมือนกันระวังเจอคนมีคู่หรือว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบบอกเราไม่หมดอาจจะกำลังเคลียร์กับแฟนเก่าหรือมีใครอยู่แล้วแล้วเขาไม่ได้บอกความจริงเราทั้งหมดต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างส่วนความรักของคนมีคู่ก็เหมือนกันระวังในเรื่องของการระส่ำระสายจะต้องประคับประคองช่วงนี้ก็ต้องหนักแน่นเหมือนกันระวังในเรื่องคำพูดใบนี้การดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องอย่าไปใส่ใจกับคนรอบข้างหรือว่าอย่าฟังแบบป้าข้างบ้านอะไรแบบนี้นะจะต้องหนักแน่นมากๆเพราะฉะนั้นดวงของคนเกิดวันอังคารก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ
อืม โอ้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน
อืม
แต่ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ระมัดระวังอีกนิดนึงในเรื่องสุขภาพสุขภาพมาเลยโรงพยาบาล
โอ้โความน่ากลัวมาก
ระวังเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลแบบด่วนๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย เช่นท้องเสียก็ได้ หรือว่าการปวดท้อง หรืออะไรที่เหมือนกับการเป็นสะสมมานานนะคะ เหมือนหมดพลังในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะมาถึงคนที่เกิดวันพุธ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารวมเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืน
ค่ะ
เลยก็แล้วกันสำหรับชาววันพุธ วันพุธเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นคนที่มีราศี เป็นคนที่มีสิ่งที่ดีๆอยู่ที่ปาก แล้วก็คำพูดการเจรจา เพราะว่าเลขสี่เป็นตัวแทนของดาวพุธ
อืม
นะคะ ดูสิว่ากันยาจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพุธ อ้าวเหนื่อยหน่อยนะ คนที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันพุธกลางคืนเรื่องงาน ค่อนข้างที่จะเหนื่อย อาจจะเหมือนทำงานเยอะ แบกรับภาระต่างๆ หรือระมัดระวังในเรื่องการโดนเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธก็จะต้องดูในเรื่องสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องพูด อาจจะต้องบอกกล่าวกับหัวหน้า ใบนี้หัวหน้ามาเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้าอาจจะมีอะไรด่วนๆ หรือว่าสิ่งที่มอบหมายสำหรับงานประจำการทำงานแบบสองมือสองไม้เลยเห็นไหมสำหรับงานประจำนะอยู่หน้าคอม ระวังการที่แบกงานกลับไปทำที่บ้าน หรือใครที่ทำเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ ก็ถือว่ามีงานเข้ามาแบบรัวๆเหมือนกัน งานเข้าเยอะก็จริงแต่เงินก็ไม่ได้เยอะตามมานะ มันเหมือนกับว่ายังปวดหัวเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอยู่ บางคนสำหรับชาววันพุธอาจจะเหมือนกับกำลังมองหาที่อยู่ใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้านก็ได้สำหรับคนเกิดวันพุธนะ เพราะฉะนั้นการเงินค่อนข้างจะเหนื่อย อาจจะมีคนข้างหลังที่ต้องดูแล แต่สังเกตดูมีรูปตึกขึ้นสองใบเลย เกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะเพราะฉะนั้นชาววันพุธที่อยากจะขายที่ขายทาง
อืม
หรืออยากจะขายคอนโด ขายบ้านอาจจะยังขายไม่ได้นะ ในช่วงของปีนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เคล็ดลับการเสริมดวงของคนเกิดวันพุธการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาได้นะคะ แต่ขอให้เป็นปลาหน้าเขียงนะ แบบปลาที่เขากำลังจะฆ่าแบบเนี้ย เราไปซื้อมาแล้วก็ปล่อยชีวิตเขาหรือไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ ความรักนะคะ ยังเป็นรูปคู่อยู่นะ แต่ต้องระวังคนที่เข้ามาแทรก ไม่ว่าจะเป็นการติดเพื่อนเยอะจนเกินไปของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นไปไหนไปกัน หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทาง อาจจะไปเที่ยวไปทำบุญหรือไปทำงานก็ได้ ส่วนในเรื่องของคนโสดจะมีคนเข้ามา
อืม
แต่ต้องระวังเรื่องความเสน่หา เป็นอะไรที่เป็นความรักที่ไม่ได้จริงจัง ยังเป็นอะไรที่เหมือนกับดูกันไปก่อน เรียนรู้กันไปก่อน ระมัดระวังอะไรที่เหมือนกับเป็นความลุ่มหลงด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องความรักนิดนึง อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ใบนี้ฟ้าผ่าระวังเรื่องการตัดสินใจ และอีกอย่างหนึ่งไพ่เตือน คนที่เกิดวันพุธอย่างที่เราได้เกริ่นไปตอนแรกเกี่ยวกับคำพูด ใครมีการติดบนไหมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นึกดูดีๆนะ ให้ไปแก้ให้ไปเคลียร์ในเรื่องของพลังงานการบนบานตรงนี้ด้วยนะคะ สุขภาพคนที่เกิดวันพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืน ระวังในเรื่องการอยู่ท่าเดิมนานๆ คนที่อาจจะทำงานออฟฟิศก็ได้ หรือว่าในเรื่องระบบน้ำ น้ำในหูไม่เท่ากัน เวียนหัวปวดหัวนะคะ อันนี้เป็นในเรื่องสุขภาพนะจริงๆ
ค่ะ
ปวดฟันก็ได้นะ ดูจากคนในไพ่จับที่คางโอ้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพในช่องปากน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเลือดได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นดวงของคนที่เกิดวันพุธถามว่าตอนนี้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนพี่หมอให้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันคือไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงหรอก
ค่ะ
แต่มันมีเรื่องจุกจิกใจมีอะไรที่เกี่ยวกับการหนักอกหนักใจนะคะโดยเฉพาะการเดินทางมันมีเรื่องการตัดสินใจเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลตอนกลางคืนโดยไม่จำเป็นได้ก็จะดีนะคะดูซิว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในช่วงของเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างใบแรกนะคะการงาน happy นะใครที่กำลังรองานหรือว่าหางานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานทีเนี้ยพอได้แล้วบางทีมันได้สองงานสามงานตัดสินใจไม่ถูกมีในเรื่องของความลังเลใจไพ่ก็เลยเตือนในเรื่องของความคิดค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะเห็นไหมลังเลขึ้นมาสองใบเลยอาจจะต้องมีการปรึกษากับเพื่อนผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเป็นแฟนคนใกล้ชิดก็ได้ทุกๆทางที่เราตัดสินใจมีโอกาสที่จะเป็นทิศทางที่ดีมีโอกาสได้ขยับขยายเห็นไหมในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นทำงานเป็นทีมก็ได้ทำงานนอกสถานที่หรือแม้แต่งานส่วนตัวงานออนไลน์ก็มีเงินที่รออยู่เอากระเป๋าไปใส่เงินละตอนนี้นะการเงินอาจจะถูกใช้จ่ายไปกับเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องปัญหาเดิมๆมันจะวนกลับมาอีกต้องระวังในเรื่องคนเอาปัญหาเดิมมาให้อะไรที่ไม่สบายใจโดยเฉพาะเรื่องการเงินกับคนใกล้ตัวระวังการถูกหยิบยืมหรือแม้แต่หนี้สินที่เราเป็นอยู่ดูเหมือนกับว่ามันหาเงินยากจังเลยมันเครียดจังเลยมันเป็นการแบกรับไม่จบไม่สิ้นสักทีการเงินจะไปหนักในเรื่องของภาระเก่าๆหัวกะโหลกไขว้ขึ้นมาเลยหรือว่าเรื่องสุขภาพระวังในเรื่องของภูมิแพ้ก็ได้ตอนนี้ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจการติดเชื้อหรือไปถึงเรื่องปอดก็ต้องระมัดระวังเนาะแต่ถามว่ามันจะร้ายแรงถึงต้องนอนโรงพยาบาลเลยไหมคิดว่าไม่นะการรักษานะคะหรือว่าการทำบุญการสวดมนต์ไหว้พระคนใส่ชุดขาวอาจจะหมายถึงคนเกิดวันพฤหัสบดีมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่เพราะฉะนั้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็ได้นะหรือไหว้ได้เลยเป็นการแก้เคล็ดหรือแม้แต่การไถ่ชีวิตสัตว์นะคะปล่อยปลาให้อาหารหมาแมวจรจัดก็ได้ความรักคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็ต้องหนักแน่นอาจจะมีคนมาเป่าหูมีการเอ็นเอียงไปหาบุคคลอื่นๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ฟังหูไว้หูจะต้องหนักแน่นปล่อยวางกับสิ่งที่มากระทบในใจนะคะแต่ในการเข้ามาตรงนี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีขึ้นก็ได้พระจันทร์เต็มดวงถ้าเราหนักแน่นทุกอย่างจะผ่านไปได้ส่วนคนที่มีครอบครัวมีโอกาสที่จะมีลูกเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับเดือนเก้านะคะส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนถูกใจเข้ามานะมีคนมาเยียวยารักษาแผลใจแต่อาจจะอายุต่างกันนิดนึงแต่มีเกณฑ์ที่จะเจอคนอายุน้อยกว่านะก็ต้องระวังเรื่องเด็กเด็กหลอกหรือว่าหลงกับคนที่อายุน้อยเหมือนกันเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนเกิดวันพฤหัสให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันถือว่าโอ้ดีอยู่นะถึงมันจะไม่เต็มร้อยแต่ก็เป็นทิศทางดีๆเข้ามาอาจจะมีอะไรด่วนๆเข้ามาเช่นแบบคนรักดีๆความรักปัจจุบันทันด่วนเข้ามาได้ถือว่า
สายฟ้าแลบเลย
เยี่ยมใช่อาจจะเจอ คู่บุญก็ได้เป็นรูปดอกบัวขึ้นมานะคะ
ว้า ว
วันศุกร์เลขหกนะคะ เป็นเลขเกี่ยวกับความรัก เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีความรักดีๆก็อาจจะเสริมในพลังตัวเลขเลขหกได้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องของการทำงานระวังอะไรที่เหมือนหนักอกหนักใจเครียดอะไรที่มันปวดหัวจะต้องเคลียร์จะต้องทำอะไรที่แบบเป็นการสะสาง ใครที่รองานอยู่มีโอกาสที่จะได้งาน อาจจะได้เพื่อนเก่าก็ได้ หรือว่าคนที่เราเคยไปขอคำปรึกษาเขาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากงานการแนะนำการพาไป มีความให้การช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการทำงานนะ ส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์งานส่วนตัวหรืองานประจำถือว่าดีเพียงแต่มันเหนื่อย อาจจะเครียดนิดนึงจะต้องพยายามหาอะไรที่ผ่อนคลายนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาที่จะไปที่อื่นจริงๆแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านได้เลย การสวดมนต์จะเป็นการเสริมดวงได้อย่างดีเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะรูปพระขึ้นมา บางคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้สวดมนต์นานแล้วให้กลับมาอยู่กับตัวเองทำใจนิ่งๆทำสมาธิหรือว่าไปรับพลังธรรมชาติ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินเงยหน้าไปก็ค่าใช้จ่ายรอบทิศเลย อาจจะเป็นเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับบริวารลูกน้องก็ได้ ถ้าเรามีลูกน้องนะ หรือว่าค่าใช้จ่ายค่ากินค่าใช้ของตัวเอง ดูมันจัดสรรยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ให้ระวังค่าใช้จ่ายที่แบบเดี๋ยวมีนู่นมีนี่เข้ามาระวังเกี่ยวกับเรื่องยานพาหนะให้เซฟในเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆ ความรักถือว่าช่วงนี้เราอาจจะไม่ได้โฟกัสกับคนใกล้ตัวใครที่มีคู่อยู่แล้วเหมือนเราสนใจกับงานกับเงินมากกว่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เหมือนกับให้ใส่ใจกับความรักกับคนรักมากขึ้น การเอาใจใส่การปรับหลายๆอย่างเข้าหากันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะคนโสดจะมีคนเข้ามานะ แต่ดูเหมือนเขาเองยังโลเลยังไม่ค่อยมั่นใจยังไม่ค่อยนิ่งสำหรับเรา เขาเองยังอยากเป็นอิสระอยู่ยังอยากไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเข้ามาอาจจะเป็นการคุยกันแบบกุ๊กกิ๊กได้เป็นอะไรที่แบบใจฟูได้ แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจดูเหมือนเขายังมีเรื่องบางอย่างที่โฟกัสไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือว่าเขาอาจจะมีใครอยู่ก็ได้ สุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์ระวังเรื่องเกี่ยวกับการปวดหัวกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่าชาครึ่งซีกนะคะ อีกอย่างหนึ่งใครที่มีโรคส่วนตัวต้องระมัดระวังซึมเศร้า เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรเสียหายได้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ถ้าเราจมอยู่กับตัวเองหรือว่าความเครียดเนาะเพราะฉะนั้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ถามว่าดวงดีไหมอยู่กลางๆนะ พี่หมอให้ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำบุญนิดนึง สวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าจะสวดเป็นคาถามหาจักรพรรดิควบคู่กับคาถาเงินล้านก็ได้ ก็จะเสริมในเรื่องของสิ่งที่มันยุ่งเหยิงอะไรที่มันยังไม่ลงตัวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะเดือนกันยายนคนที่เกิดวันเสาร์โอ้โห พลังงานอันนี้แอบโปนิดนึงความเซ็กซี่มาเลยใครที่ทำงานบริการนะคะสองใบ
โอ้โฮมาเหมือนกันเลย
สองใบไม่ใส่เสื้อผ้าทั้งสองใบเลยอาจจะหมายถึงงานบริการก็ได้
<chuckles>
หรือว่างานสปางานเกี่ยวกับความสวยความงามถือว่าปังได้เงินแน่นอน ถ้ามีคนถามว่าเราถ้าอยากเปิดร้านนะเปิดร้านขายของเปิดร้านเบเกอรี่หรือว่าร้านอาหารได้ไหมได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วน ต้องมีการตกลงกันดีๆในเรื่องของคนที่เข้ามาร่วมงาน ส่วนงานประจำคนที่ทำงานออฟฟิศล่ะก็อาจจะเหนื่อยกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนที่เราต้องดีลงานลูกค้าก็ได้หรือแม้แต่หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแต่ยังควบคุมได้นะยังควบคุมสถานการณ์ได้ความเหนื่อยยังแอบได้เงินอยู่เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้อาจจะมาจากโชคด้วยก็ได้ถ้าเป็นซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อจากผู้หญิงผิวขาวได้เลยการเงินขอพรกับองค์พระพิฆเนศท่านก็ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นการเงินถือว่าไม่ได้แย่มากนะคะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีเลยโดยเฉพาะการขอพรใครที่เป็นลูกหลานองค์พระพิฆเนศสายฮินดูอยู่แล้วถือว่าปังมากๆเลยท่านก็ประทานพรให้คนเกิดวันเสาร์เนาะความรักนะคะคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับมีในเรื่องของคำพูดการเจรจาดูแลในเรื่องของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วหรือว่าในเรื่องของคนที่มีแฟนช่วงนี้อาจจะต้องเอาใจใส่กันมากขึ้นระวังบุคคลที่สามไม่ว่าจะเป็นการติดเพื่อนก็ได้หรืออาจจะเป็นบุคคลอื่นๆเช่นความใกล้ชิดเหมือนเราอยู่ห่างกับแฟนต้องมีความซื่อสัตย์ความหนักแน่นมากๆช่วงนี้ให้ระวังใจตัวเองเลยนะคนที่เกิดวันเสาร์เนาะถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดแล้วมีคู่ในช่วงนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันอาจจะไปดึงดวงเรื่องอื่นให้แบบดิ่งตามนะคะสุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ระวังการปวดหลังปวดไหล่ไมเกรนมาครบเลยเพราะมันอาจจะมาจากในเรื่องการทำงานเยอะช่วงนี้ดูแลสุขภาพนิดนึงอาจจะมีค่าใช้จ่ายการไปหาหมอไปโรงพยาบาลในช่วงนี้แต่ต้องระมัดระวังอะไรที่ไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดระวังในเรื่องอาหารการกินด้วยนะหมายถึงอาหารที่มีพวกไขมันสูงต่างๆนะคะช่วงนี้จะต้องหาเวลาอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิหรือว่าไปทำบุญไหว้พระใส่บาตรตอนเช้าหรือใครไม่มีเวลาก็ไปถวายเพลหรือว่าเป็นผ้าไตรจีวรได้เลยนะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงคนที่เกิดวันเสาร์ให้อยู่ที่
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะยังมีเรื่องเงินเข้ามาอยู่นะคะชาววันอาทิตย์วันสุดท้ายแล้วเนาะการงานนะคะการงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้เหนื่อยนะระวังปัญหาปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่าทำอะไรผิดพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆต้องระมัดระวังเนาะเรื่องการทำงานต้องมีการปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่างานเป็นทีมงานเป็นกลุ่มจะต้องมีในเรื่องการแชร์ความคิดเห็นการรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นด้วยใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆการใช้คำพูดงานบริการงานที่ต้องพบเจอกับลูกค้าต้องระวังในเรื่องอารมณ์ส่วนงานประจำด้านอื่นๆพี่หมอมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอาจจะเป็นแค่ความเหนื่อยความไม่สบายใจหรือบางทีเซ็งๆเบื่อๆอยากจะออกจากงานก็มีเหมือนกันสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะเนี่ยเบื่องานหมดพลังในการทำงาน
อืม อืม หมดไฟ
นะคะหมดไฟช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องความคิดจิตใจตัวเองเนาะส่วนในเรื่องการเงินมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้หรือในเรื่องของยานพาหนะส่วนใครที่อยากจะซื้อรถใหม่อาจจะต้องรอก่อนนะรอให้พ้นปีใหม่ไปก่อนสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เป็นช่วงต้นปีจะดีกว่าสำหรับการซื้อรถหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องการทำธุรกรรม การทำสัญญาต่างๆ หรือแม้แต่งานส่วนตัวต้องระวังในเรื่องของคู่แข่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูในเรื่องการตลาดดีๆ ส่วนการขอพร การขอโชคลาภ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะ อาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง องค์พระแม่ก็ได้ หรือว่าใครบูชาเจ้าแม่กวนอิม เพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมอยากจะให้เราถือศีลนะ ช่วงนี้ทานมังสวิรัติ ใครสะดวกทานเจทาน ใครไม่สะดวกทานเป็นมังสวิรัติได้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์บุญจะหนุนนำในเรื่องการงานการเงิน ความรักรูปแหวนมาเลย
อืม สวย
ใครที่มีคู่มีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีในเรื่องของความรักนะ เลิศอยู่ในเรื่องของคนมีคู่ ส่วนคนโสดก็จะเจอคู่รักต่างวัยไม่อายุ
อ๋อ
มากกว่าก็อายุน้อยกว่าไปเลย ทีนี้มันก็จะมีฟีลแบบอายุต่างกันมีพ่อแง่แม่งอน เพราะฉะนั้น
อืม
คนเกิดวันอาทิตย์ต้องใจร่มๆนะคะ อย่าเครียดจนเกินไป เอาใจเขามาใส่ใจเรา สุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้แค่เหนื่อยๆ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่านอนดึก บางคนก็แบบชีพจรลงเท้าไปแบบทั่วทิศเลย เดินทางเยอะอาจจะเหนื่อยหรือว่าระวังเรื่องกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงนะ เพราะฉะนั้นดวงคนวันอาทิตย์ให้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ดีกว่าทุกวันเลยใช่เลิศมากๆนะคะอืม
อืมถือว่าจริง ว้าวโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันเจ็ดดวงของทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างก็สามารถไป adapt ใช้กันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่หมอมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมไหมคะ
ได้เลยค่ะ ใครที่อยากจะติดตามหรือว่าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับพี่หมอคิร่านะคะ สามารถติดตามได้ที่ Find Fortune ห้าเก้า หรือว่าติดต่อน้องแอดมินบ้านเขียวได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าในเดือนหน้าจะเป็นยังไงสามารถกดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนกัน Find Fortune ห้าสิบเก้า Podcast